กินทุเรียนอย่างไรไม่ให้อ้วน และแถมมีสุขภาพดีด้วย ฟังคลิปนี้ให้จบและคุณจะได้คำตอบค่ะ ทุเรียนราชาผลไม้ที่เป็นที่นิยมของใครหลายๆคน เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำตาลและแคลอรี่สูงมาก แต่รสชาติของมันนั้นหวาน มัน หอม อร่อย จึงยากมากที่อดใจไม่ให้กินได้นะคะ ดังนั้นเราควรจะเรียนรู้การกินทุเรียนที่ทำให้ไม่เสียต่อสุขภาพค่ะ เคยไหมคะที่อยากกินทุเรียน แต่ก็รู้สึกผิดต่อในใจ เพราะจะทำให้อ้วนมาก และทานมากก็อาจส่งผลให้เจ็บคอ ร้อนใน และอ้วนขึ้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามทุเรียนก็ยังถือเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นกัน ดังนั้นเราจึงต้องกินทุเรียนอย่างไรล่ะ ถึงจะไม่อ้วนและส่งผลดีต่อสุขภาพ ทุเรียนประกอบไปด้วยวิตามินซี โพแทสเซียม กรดอะมิโนซิโรโทเนอิก ทริปโตเฟน คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และเป็นแหล่งไขมันสดที่ดีในอาหารประเภทที่ไม่ผ่านความร้อนนะคะ นอกจากนี้ในเนื้อของทุเรียนยังมีสารประกอบซัลเฟอร์หรือกำมะถัน เช่น ไทออน ไทโออีเทอร์ เอสเทอร์ และซัลไฟด์ ซึ่งทำให้ทุเรียนมีกลิ่นเฉพาะตัวที่รุนแรง โดยบางคนบอกว่าทุเรียนมีกลิ่นหอม แต่ในบางคนกลับมองว่ามันมีกลิ่นเหม็นมาก บางคนนิยมทานทั้งสุกและห่าม แล้วแต่คนชอบนะคะ ทางนี้ยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างด้วยค่ะ มาถึงเคล็ดลับในการกินทุเรียนให้ไม่อ้วนแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง เลือกกินทุเรียนห่ามจะดีกว่าทุเรียนสุกมากค่ะ เพราะทุเรียนสุกเกินไปจะมีปริมาณน้ำตาลที่มากนะคะ ข้อที่สอง ไม่ควรกินทุเรียนเกินวันละสองเม็ดขนาดกลางนะคะ น้ำหนักประมาณ แปดสิบ กรัม และไม่ควรกินถี่ทุกวันค่ะ เพราะหากกินมากเกินไป อาจส่งผลให้เจ็บคอ ร้อนใน และน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการกินทุเรียนกับน้ำกะทิ เพราะทั้งน้ำตาลจากทั้งทุเรียน ข้าวเหนียว และไขมันจากน้ำกะทิ อาจส่งผลให้อ้วนและเกิดอาการร้อนในได้นะคะ และควรลดอาหารกลุ่มข้าว แป้ง หนึ่งทัพพีค่ะ หรือของหวานในมื้อที่ทานทุเรียนนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ความเชื่อของคนโบราณที่บอกว่าการกินทุเรียนคู่กับมังคุดนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ข้อมูลจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกระบุว่า มังคุดเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นที่ช่วยต้านความร้อนอันเกิดจากการกินทุเรียนได้นะคะ และมังคุดยังมีเส้นใยอาหารสูง มีสารต้านการอักเสบช่วยแก้ร้อนใน และยังมีน้ำในปริมาณมาก ซึ่งเหมาะกับการทานคู่กับทุเรียนเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าทุเรียนเป็นอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ให้พลังงานสูงเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเรากินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่างกายจะได้รับพลังงานที่มากเกินไป ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดกระบวนการเผาผลาญเพื่อกำจัดของเสียเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้กรดกำมะถันในทุเรียนจะทำให้เอนไซม์ที่กำจัดสารพิษจากกระบวนการเผาผลาญลดลงค่ะ หรือหากมีปัญหาสุขภาพหรือโรคประจำตัวอาจทำให้เกิดอาการหน้าแดง วิงเวียน ชา และอาเจียนได้ค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวไว้ว่า สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังอย่างยิ่งเรื่องการกินทุเรียนมากกว่าคนทั่วไปนะคะ อาจกินได้แต่ต้องกินในปริมาณที่น้อยกว่าคนปกติ และไม่บ่อยจนเกินไปค่ะ เพราะการกินทุเรียนปริมาณมาก หรือกินทุเรียนบ่อยเกินไป จะส่งผลต่อระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สนุก สำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหิดลค่ะ สำนักพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับข้อมูลนะคะ สำหรับคลิป